เนื่องมาจากว่าเมล็ดสะเดามีส่วนประกอบของสารอะซาไดเรคตินเป็นจำนวนมากที่สามารถจะใช้ในการกำจัดและก็ควบคุมพวกแมลงศัตรูพืชได้เป็นอย่างดี และในวันนี้เองเราจะมาแนะนำวิธีการทำสารกำจัดแมลงจากเมล็ดสะเดาแบบเร่งด่วน วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะนำเอาเมล็ดสะเดา 1 ช้อนชงกับน้ำร้อน 100 ซีซีนะครับซึ่งเมล็ดสะเดาที่ใช้ควรจะเป็นเมล็ดสะเดาแห้งทำการบดหรือตำมาแล้ว จากนั้นเราก็จะใช้ช้อนคนเพื่อที่จะให้สารที่มีอยู่ในเมล็ดสะเดาออกมาได้มากที่สุด หลังจากที่เราละลายเมล็ดสะเดากับน้ำร้อนเรียบร้อยเราก็จะนำมาเติมใส่น้ำเย็นซึ่งเราเตรียมไว้ 900 ซีซีในขั้นตอนการเทน้ำของเมล็ดสะเดาใส่เราก็จะเตรียมที่กรองมาด้วย เพื่อที่จะเอาเศษของเมล็ดสะเดาเนี่ยออกด้วย ต่อจากนั้นเราก็จะเติมน้ำยาล้างจานลงไปอีกครึ่งช้อนทำให้สารสกัดจากสะเดาของเราสามารถที่จะเกาะติดกับใบของพืชผักต่างๆ ได้เป็นเวลานานขึ้น ต่อจากนั้นเราก็จะนำน้ำส่วนที่ได้ไปใส่ในอุปกรณ์ฉีดพ่นแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยสำหรับวิธีการใช้งานนะครับเราก็จะทำการฉีดพ่นให้ทั่วกับต้นพืชผักของเราควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเย็นเพราะว่าพวกหนอนเนี่ยจะออกมาทำลายพืชผักต่างๆในช่วงเวลาเย็นไปถึงกลางคืนใช้กับพืชผักได้ทุกชนิดนะครับแล้วก็ทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตด้วยสามารถใช้ได้สัปดาห์ละ2 ครั้งหรือว่าในช่วงที่เราเห็นว่าพวกแมลงศัตรูพืชเนี่ยมีการระบาดสำหรับประโยชน์ของสารสกัดจากสะเดาก็คือสามารถที่จะทำได้ง่ายมีความปลอดภัยในการใช้งานแล้วก็ลดต้นทุนในการทำการเกษตรเหมาะสำหรับคนที่ปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้รับประทานเองอยากงดการใช้สารเคมีก็สามารถที่จะนำสูตรนี้ไปทำแล้วก็ทดลองใช้งานดูได้สำหรับสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำสารกำจัดแมลงจากเมล็ดสะเดาแบบเร่งด่วน เนื่องมาจากว่าเมล็ดสะเดามีส่วนประกอบของสารอะซาไดเรคตินเป็นจำนวนมากที่สามารถที่จะใช้ในการกำจัดและก็ควบคุมพวกแมลงศัตรูพืชได้เป็นอย่างดี ซึ่งในการทำเป็นน้ำหมักก็จะมีอยู่หลายสูตรและในวันนี้เองนะครับเราจะมาแนะนำวิธีการทำสารกำจัดแมลงจากเมล็ดสะเดาแบบเร่งด่วน ก็คือสามารถที่จะทำแล้วนำไปใช้งานได้ทันที สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกก็คือเมล็ดสะเดาบดเราจะใช้1ช้อนแล้วก็จะมีน้ำร้อน 100 ซีซี น้ำเย็น 900 ซีซี จะมีน้ำยาล้างจานอีกครึ่งช้อนนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะนำเอาเมล็ดสะเดา 1 ช้อน มาชงกับน้ำร้อน 100 ซีซีนะครับซึ่งเมล็ดสะเดาที่ใช้ควรจะเป็นเมล็ดสะเดาแห้ง แล้วก็ทำการบดหรือตำมาแล้ว จากนั้นเราก็จะใช้ช้อนคนเพื่อที่จะให้สารที่มีอยู่ในเมล็ดสะเดาออกมาได้มากที่สุด หลังจากที่เราละลายเมล็ดสะเดากับน้ำร้อนเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำมาเติมใส่น้ำเย็นซึ่งเราเตรียมไว้ 900 ซีซีในขั้นตอนการเทน้ำของเมล็ดสะเดาใส่นะครับเราก็จะเตรียมที่กรองมาด้วย เพื่อที่จะเอาเศษของเมล็ดสะเดาเนี่ยออกด้วย ต่อจากนั้นเราก็จะเติมน้ำยาล้างจานลงไปอีกครึ่งช้อนนะครับเพื่อใช้เป็นสารจับใบ เพื่อที่จะทำให้สารสกัดจากสะเดาของเราสามารถที่จะเกาะติดกับใบของพืชผักต่างๆ ได้เป็นเวลานานขึ้น ต่อจากนั้นเราก็จะนำน้ำส่วนที่ได้ไปใส่ในอุปกรณ์ฉีดพ่นนะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย สำหรับท่านที่ต้องการใช้ในปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับก็สามารถที่จะเทียบอัตราส่วนตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นได้ ในวันนี้เราจะใช้ในปริมาณที่น้อยนะครับเพราะว่าผักที่โดนทำลายเนี่ยมีปริมาณที่ไม่เยอะนะครับ ในวันนี้นะครับเรามีตัวอย่างผักที่โดนทำลาย ก็คือตัวนี้จะเป็นมะเขือเปราะที่เราปลูกในถุงดำซึ่งแมลงที่เขาทำลายก็จะเป็นหนอนชอนใบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นมะเขือเทศที่เราปลูกในกระถางนะครับลักษณะการเข้าทำลายจะเหมือนกัน ก็คือเกิดจากหนอนชอนใบทั้งคู่ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับเราก็จะทำการฉีดพ่นให้ทั่วกับต้นพืชผักของเรานะครับอย่างมะเขือเปราะเราก็จะฉีดพ่นให้ทั่วนะครับแล้วก็ฉีดลงบริเวณดินด้วย เพราะว่าโดยปกติหนอนพวกนี้ตอนที่มีแดดเขาจะหลบลงดิน ก็คือเราจะฉีดทั้งด้านบนแล้วก็ใต้ใบแล้วก็พื้นดินอีกส่วนหนึ่งควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเย็น เพราะว่าพวกหนอนเนี่ยจะออกมาทำลายพืชผักต่างๆ ในช่วงเวลาเย็นไปถึงกลางคืน ช่วงเช้าเริ่มมีแดดเขาก็จะหลบบางตัวก็หลบลงใต้ดิน สำหรับการใช้งานนะครับเราสามารถใช้ได้สัปดาห์ละ2ครั้ง หรือว่าในช่วงที่เราเห็นว่าพวกแมลงศัตรูพืชเนี่ยมีการระบาดซึ่งสูตรนี้สามารถที่จะใช้กำจัดพวกหนอน ไม่ว่าจะเป็นพวกหนอนชอนใบหนอนกอหนอนใยผัก เพราะว่าตัวของสารอะซาไดเรคตินเนี่ยจะเข้าไปทำให้หนอนไม่มีการถอดคราบนะครับเกิดอาการเบื่ออาหาร แล้วก็จะตายในช่วงที่กำลังถอดคราบ แล้วก็ทำให้ไข่ของพวกหนอนพวกผีเสื้อเนี่ยฝ่อนอกจากนั้นแล้วนะครับยังสามารถที่จะใช้ไล่และกำจัดพวกด้วงปีกแข็งต่างๆ ได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงพวกเพลี้ยที่เข้ามาทำลายพืชผักไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยไฟไรแดง แล้วก็เพลี้ยอ่อนต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้แล้วเมล็ดสะเดาเนี่ยจะมีกลิ่นคล้ายๆ กับกลิ่นหอมระเหยที่มีลักษณะออกอาการมึนเมาแมลงไม่ค่อยชอบนะครับเราสามารถที่จะใช้ในการป้องกันพวกแมลงกลางคืนได้เป็นอย่างดี สำหรับสูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้กับพืชผักได้ทุกชนิดนะครับแล้วก็ทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตด้วย สำหรับประโยชน์ของสารสกัดจากสะเดานะครับก็คือสามารถที่จะทำได้ง่าย มีความปลอดภัยในการใช้งาน แล้วก็ลดต้นทุนในการทำการเกษตร เหมาะสำหรับคนที่ทำเกษตรอินทรีย์ได้เป็นอย่างดีนะครับเหมาะสำหรับคนที่ปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้รับประทานเองอยากงดการใช้สารเคมีก็สามารถที่จะนำสูตรนี้ไปทำแล้วก็ทดลองใช้งานดูได้นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านมีเมล็ดสะเดาที่แห้งแล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะนำมาบดหรือนำมาตำเพื่อที่จะนำมาทำแล้วก็ใช้งานดูได้ ส่วนท่านที่ไม่มีก็ควรที่จะศึกษาแล้วก็หาความรู้ในเรื่องของเมล็ดสะเดานะครับท่านสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกเป็นประโยชน์ในการทำการเกษตรได้เป็นอย่างมาก และยังสามารถที่จะนำมาทำได้หลายสูตรหลายวิธีนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการนำเมล็ดสะเดามาใช้งานในเรื่องของการควบคุมแมลงต่างๆ ดังที่กล่าวมาท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูได้ สำหรับสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ